นะครับก่อนที่เราจะไป True Vision Update กันนะครับก็จะมีละครนะครับเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมาฝากกันครับ
ครับ
ในส่วนของอาจารย์ทิชาเดี๋ยวอาจารย์ทิชา
สำนักงานส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับร่วมกับบริษัทออนป้าจำกัดก็ได้จัดงานแถลงข่าวการจัดทำและเผยแพร่หนังสือคดีทุจริตและละครป้องกันการและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันครับและก็เสริมสร้างจริยธรรมและคุณธรรมโดยก็มีนายปานเทพกล้านรงรานครับก็เป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นประธานการเปิดงานในครั้งนี้นะครับสำหรับละครป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันและเสริมสร้างจริยธรรมคุณธรรมจะออกอากาศนะครับทาง True Vision ของเรานะครับทางช่อง True Thai Film ทั้งหมด 10 ตอนด้วยกันครับ
แล้วก็ได้แก่ไม่มีวันหมดอายุเฟส1ตึก13ขอเสียงหน่อยติดชัวติดชั่วแดนเลวดีโจรกรรมตะบันไฟเภสัชกรรมติดล้อและต้นกล้าครับเพื่อชี้ให้เห็นถึงความรู้และความเข้าใจในกระบวนการและขั้นตอนการทำทุจริตซึ่งผู้ชมนะครับสามารถนำเอามาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันการทำทุจริตและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือครับอาทิเช่นกวางกมลชนกหมูดีโลกอาร์ตี้ธนชัดพิงลำพะเพิงกำกับการแสดงโดยหลงกุลชาติจิตรขจรวานิชครับ
แล้วก็ผมแนะนำตัวนิดนึงผมชื่อกุลชาติจิตรดูก่อนสนุกก่อนพอสนุก
นะครับก็ดีนะเราจะได้แบบว่าไม่สนับสนุนการทุจริตนะครับผม
ใช่ฮะก็ให้เยาวชนได้ดูกันนะฮะโตขึ้นจะได้เป็นคนดีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับ